ตำนานเซียนปีศาจสะท้านภพหมัวเทียนจีบทที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า เปิดแดนลับ หลายวันต่อมา ในหอสูงที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวบนยอดเขาแห่งหนึ่งของจวนตระกูลชิง บุรุษผมยาวสวมหน้ากากสีเงินครึ่งหน้าผู้หนึ่ง กำลังนอนด้วยใบหน้าซีดขาวอยู่บนเตียงหยกหลังหนึ่ง คนผู้นี้ไม่ใช่ใครอื่นก็คือชิงซงจือ ที่ได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้กับหลิ่วหมิงบนเวทีประลองก่อนหน้านี้ ที่ข้างเตียงยังยืนไว้ด้วยสตรีสวมชุดเขียวผู้หนึ่ง เรื่องแรกที่เจ้าหลิ่วหมิงผู้นี้กระทำในที่นี้ ก็คือต้องการค้นหาวัตถุดิบล้ำค่าหายากมากมายเช่นนี้ จริงสิ แหล่งข่าวนี้เชื่อถือได้หรือไม่ ชิงซงจือพึมพำกับตัวเองแล้วเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงเย็นชา ตามคำบอกเล่าของทหารรักษาการที่พระราชวังชิงหลวนในวันนั้น หลังจากหลิ่วหมิงจากไปแล้ว ท่านประมุขตระกูลก็ได้เรียกประชุมประมุขห้องโถงระดับแก่นแท้หลายคนทันที และมอบหมายภารกิจในการค้นหาวัตถุดิบเหล่านั้น แม้ท่านประมุขตระกูลไม่ได้กล่าวออกมาอย่างชัดเจน แต่แปดเก้าส่วนคงไม่ผิดแน่ ราคาของวัตถุดิบเหล่านี้ไม่ใช่จำนวนเล็กน้อย คิดไม่ถึงว่าหลิ่วหมิงผู้นี้ยังมีทรัพย์สินมากมายถึงเพียงนี้ ฮึม เช่นนี้ก็ดี ก็ถือว่าเป็นค่าชดเชยสำหรับอาการบาดเจ็บที่ข้าได้รับจากการถูกลอบโจมตีในครั้งนี้ก็แล้วกัน ชิงซงจือกล่าวด้วยใบหน้ามืดครึ้ม ศิษย์พี่ชิง ในเวลานี้คนผู้นี้มีสถานะเป็นผู้อาวุโสของตระกูลแล้ว หากเรายังคงหาเรื่องกับเขาอีก เกรงว่าทางด้านท่านประมุขตระกูลคงไม่อาจหาคำอธิบายได้กระมัง ชิงซางสตรีชุดเขียวกล่าวอย่างค่อนข้างวิตกกังวล ตอนนี้ยังมีเวลาอีกสามสิบกว่าปีก่อนที่แดนลับมายาสวรรค์จะถึงกำหนดเปิดออก เมื่อนั้นเจ้าหลิ่วหมิงนั่นต้องเข้าไปในนั้นอย่างแน่นอน ขอเพียงเวลานั้นมาถึง พวกเราสองคนร่วมมือกันสังหารมันอยู่ข้างในนั้นโดยไม่ทิ้งร่องรอย หลังจากพวกเราออกจากแดนลับแล้ว ข้าก็กลายเป็นประมุขตระกูลชิงคนต่อไป ถึงตอนนั้นยังมีคนกล้าตั้งคำถามอยู่อีกหรือ ดวงตาของชิงซงจือเปล่งประกายคมกล้าและกล่าวด้วยน้ำเสียงอำมหิตดุร้าย หลิ่วหมิงในเวลานี้แน่นอนว่าย่อมไม่ได้ยินบทสนทนาของคนทั้งสอง นับตั้งแต่พบกับชิงฉงในวันนั้นแล้ว หลิ่วหมิงก็กลับไปยังที่พักของตนเอง และจัดวางเขตอาคมต้องห้ามหลายอย่างที่ด้านนอกถ้ำด้วยตนเอง จากนั้นจึงนำเซี่ยเอ๋อไปไว้ในห้องข้างห้องหนึ่งเพียงลำพังและปล่อยให้นางฝึกฝนด้วยตนเอง หลังจากทำเรื่องทั้งหมดนี้เรียบร้อยแล้ว หลิ่วหมิงก็ตรงดิ่งเข้าไปในห้องลับและปิดด่านบำเพ็ญเพียรตามลำพัง ช่วงเวลาต่อจากนั้น ภายใต้การชี้แนะของหมัวเทียน หลิ่วหมิงก็เริ่มทำการหลอมสังเวยแผ่นจารึกขุนเทียนต่อไป หลังจากผ่านเหตุการณ์วุ่นวายนี้ไปแล้ว เนื่องจากหลิ่วหมิงเก็บตัวเงียบอยู่แต่ในที่พัก ศิษย์ส่วนใหญ่ของตระกูลชิงจึงค่อยๆลืมเลือนเรื่องนี้ไปทีละน้อย นอกจากรู้ว่าในตระกูลมีผู้บำเพ็ญเซียนระดับดาราพยากรณ์อันทรงพลังท่านหนึ่งแล้ว นอกนั้นก็ไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างจากเมื่อก่อนแต่อย่างใด ในระยะเวลาเนิ่นนานหลังจากนั้น คนในตระกูลชิงทั้งหมดต่างก็ใช้ชีวิตกันอย่างสงบสุข ผู้อาวุโสระดับดาราพยากรณ์ที่เหลืออีกสามคนก็ยิ่งทำตัวเรียบง่ายมากขึ้นเรื่อยๆ ชิงซงจื่อและชิงซางก็ไม่ได้มารบกวนหลิ่วหมิงแม้แต่น้อย ราวกับลืมเลือนการมีอยู่ของหลิ่วหมิงไปแล้วก็ไม่ปาน ชั่วพริบตาเวลาก็ผ่านไปสามสิบปีแล้ว วันนี้ในห้องลับของถ้ำพำนักของหลิ่วหมิง แผ่นจารึกขุนเทียนสีดำและสีขาวสองสีลอยค้างอยู่กลางอากาศ รอบด้านเต็มไปด้วยเปลวเพลิงสีดำปั่นป่วนพลุ่งพล่านและหมอกสีเทาอมขาว หากตรวจสอบอย่างใกล้ชิดจะพบว่า ในอัครเวทโบราณแปดตัวบนแผ่นจารึก มีสองตัวได้ส่องสว่างขึ้นมาแล้ว ทันใดนั้นพื้นผิวของแผ่นจารึกขุนเทียนก็เปล่งแสงสีดำขาวสองสีสว่างเจิดจ้า ดวงตาปีศาจมายาก็ลืมตาขึ้นช้าๆ หลิ่วหมิงที่นั่งขัดสมาธิอยู่ใต้แผ่นจารึกขุนเทียน พลันลืมตาขึ้นและยกสองมือขึ้น ลำแสงสีดำสองสายเปล่งแสงสว่างและพุ่งเข้าไปในแผ่นจารึก ทำให้บนพื้นผิวของแผ่นจารึกปรากฏอัครเวทสีดำขึ้นมากมาย ฮู้ เปลวเพลิงสีดำบนท้องฟ้าถูกดูดเข้ามาจากทั่วทุกทิศทาง อัครเวทโบราณตัวที่สามบนแผ่นจารึกซึ่งเดิมทีมืดมนไร้แสง คล้ายกับได้รับการกระตุ้นอย่างรุนแรงก็ไม่ปาน หลังจากสั่นไหวเล็กน้อยอยู่ชั่วขณะ ก็ดูดหมอกสีเทาอมขาวที่อยู่รอบด้านเข้ามาราวกับวาฬดูดน้ำก็ไม่ปาน จากนั้นพลันเปล่งแสงสว่างแผ่กระจายไปทั่วบริเวณ แม้ใบหน้าของหลิ่วหมิงดูค่อนข้างเหนื่อยล้าอยู่ไม่น้อย แต่ในดวงตากลับเต็มไปด้วยความปิติยินดี ในช่วงสามสิบปีที่ผ่านมา ด้วยความช่วยเหลือของน้ำพุแหล่งกำเนิดปีศาจภายในถ้ำ ทำให้ระดับการบำเพ็ญเพียรของหลิ่วหมิงได้ก้าวหน้าขึ้นไปอีกหนึ่งขั้น ตอนนี้ได้แตะจุดสูงสุดของระดับดาราพยากรณ์ขั้นต้นแล้ว ส่วนการย่างเข้าสู่ระดับดาราพยากรณ์ขั้นกลางนั้น เกรงว่าเพียงต้องการโอกาสสักครั้งเท่านั้น จนถึงตอนนี้ ในที่สุดตราสัญลักษณ์ทั้งสามของอาวุธวิเศษก็ส่องสว่างบนแผ่นจารึกขุนเทียน ตามคำบอกเล่าของหมัวเทียน หากต้องการหลอมสังเวยต่อไป ระดับการบำเพ็ญเพียรของหลิ่วหมิงต้องอยู่ในระดับดาราพยากรณ์ขั้นกลางขึ้นไป นอกจากนี้ อาจเป็นเพราะหลังจากผสานรวมโลหิตปีศาจเที่ยงแท้และสายโลหิตของหมัวเทียนเข้าด้วยกันแล้ว สีผิวของหลิ่วหมิงก็มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้น ผิวกายราวกับถูกปกคลุมด้วยประกายสีม่วงอมดำเจือจางชั้นหนึ่ง ทำให้หลิ่วหมิงยิ่งดูเหมือนมนุษย์ปีศาจมากขึ้น หลิ่วหมิงโบกมือเก็บแผ่นจารึกหุนเทียนเข้าไป หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก็ลุกขึ้นและเดินออกไปนอกถ้ำ หลังจากนั้นไม่นาน ลำแสงห่อเหินสีดำสายหนึ่งก็กระพริบวาบออกมาจากในถ้ำบนยอดเขาหยกขจี หลังจากกระพริบวาบหลายครั้ง ก็หายลับไปในท้องฟ้าระยะไกล หลังจากนั้นครู่หนึ่ง ในห้องโถงของพระราชวังชิงหลวน คิดไม่ถึงว่าไม่ได้พบท่านหลายปี การบำเพ็ญเพียรของผู้อาวุโสหลิวก็มีความก้าวหน้าถึงเพียงนี้ นับเป็นโชคดีของตระกูลเราจริงๆบนที่นั่งหลัก ชิงชงกำลังมองดูหลิ่วหมิงซึ่งนั่งอยู่ด้านข้าง และแผ่ปราณรับรู้กวาดผ่านไป จากนั้นก็กล่าวด้วยสีหน้าท่าทางพึงพอใจ ท่านประมุขตระกูลชมเชยเกินไปแล้ว ไม่รู้ว่าเรื่องที่ผู้แซ่หลิวไว้วานไว้ในตอนนั้น ท่านประมุขมีข่าวคราวบ้างหรือไม่ หลิ่วหมิงโค้งคำนับชิงฉง จากนั้นจึงเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไป ขอกล่าวตามตรง เรื่องที่ผู้อาวุโสหลิวไหว้วานนั้น แม้ตระกูลเราได้ทุ่มเทความพยายามอย่างมากแล้ว แต่จนถึงตอนนี้ก็เสาะหามาได้เพียงส่วนน้อยเท่านั้น เช่นนี้ก็แล้วกัน ท่านลองตรวจรับวัตถุดิบเหล่านี้ก่อน ถ้ามีข่าวคราวของวัตถุอื่นๆในภายหลัง ข้าก็จะช่วยท่านสอดส่องต่อไป เมื่อชิงชงได้ยินเช่นนี้ก็กล่าวออกมาพร้อมกับหัวเราะเบาๆ หลังจากกล่าวจบ ชิงชงก็โบกแขนเสื้อคราหนึ่ง ประกายแสงสีเขียวผืนหนึ่งม้วนตลบออกมา บนโต๊ะตรงหน้าหลิ่วหมิงพลันปรากฏกล่องผ้าไหมหลายกล่องที่มีขนาดแตกต่างกัน หลังจากหลิ่วหมิงแผ่ปราณรับรู้กวาดออกไป ในใจก็อดรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยไม่ได้ วัตถุดิบเหล่านี้ล้วนไม่ตรงกับความคาดหวังขั้นต่ำสุดในใจของหลิ่วหมิงแม้แต่น้อย หลิ่วหมิงเปิดดูกล่องผ้าไหมเหล่านี้ทีละกล่อง หลังจากตรวจสอบอย่างระมัดระวังแล้วว่าไม่มีปัญหาแต่อย่างใด หลิ่วหมิงก็พยักหน้าและสะบัดแขนเสื้อคราหนึ่ง ถุงหนังสีดำโป่งพองใบหนึ่งก็บินออกมาและลอยไปหาชิงฉง ผลึกปีศาจเหล่านี้น่าจะมากเกินพอสำหรับการจัดซื้อวัตถุดิบเหล่านี้แล้ว หวังว่าวัตถุดิบที่เหลือนั้นท่านประมุขตระกูลยังคงให้ความสนใจเพิ่มมากขึ้น หลิ่วหมิงกล่าวช้าๆ ชิงฉงชั่งน้ำหนักถุงหนังในมือแล้วก็เก็บเข้าไปในแขนเสื้อของตัวเอง จากนั้นก็พยักหน้าและกล่าวด้วยน้ำเสียงสงบเยือกเย็น ผู้อาวุโสหลิ่วเกรงใจไปแล้ว เรื่องเล็กน้อยเท่านี้ไม่นับเป็นอันใด จริงสิ แดนลับมายาสวรรค์กำลังจะเปิดขึ้นในไม่ช้านี้แล้ว ไม่รู้ว่าท่านได้เตรียมตัวพร้อมแล้วหรือไม่ หลังจากหลิ่วหมิงครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก็ไม่ได้เปลี่ยนเรื่องและยังได้หารือเรื่องนี้กับชิงชงอย่างละเอียด ไม่รู้ว่าเป็นเพราะหลิ่วหมิงใจกว้างมือเติบหรือไม่ จึงทำให้ชิงชงอยู่ในอารมณ์เบิกบานยินดี และบอกเล่าประสบการณ์บางอย่างเมื่อครั้งที่ตนเองเข้าไปในแดนลับในปีนั้น ให้หลิ่วหมิงฟังอย่างมากมาย ทว่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่หมัวเทียนเคยกล่าวไว้ ก็ดูเหมือนไม่ค่อยมีความแตกต่างกันมากนัก หลังจากที่คนทั้งสองสนทนาเรื่องเหล่านี้เรียบร้อยแล้ว หลิ่วหมิงก็อำลาจากไป ในช่วงปีเศษต่อมา หลิ่วหมิงเริ่มปรากฏตัวตามเมืองต่างๆของกองกำลังอื่นในเทือกเขาถัวจ้างอยู่บ่อยครั้ง เพื่อรวบรวมวัตถุดิบในการหลอมต่อไป ส่วนผู้อาวุโสอีกสามคนของตระกูลชิง แม้รู้สึกสับสนเล็กน้อยกับการกระทำของหลิ่วหมิง แต่ก็ไม่ได้ลงมือกระทำเรื่องใหญ่โตอันใด นอกจากเร่งเตรียมการเข้าสู่แดนลับของตนเอง เวลาหนึ่งปีเศษผ่านไปในพริบตา วันนี้หลิ่วหมิงกำลังผ่อนคลายด้วยการหลับตาอยู่ในถ้ำ ทันใดนั้นแสงสีเขียวสายหนึ่งก็พุ่งลงมาจากท้องฟ้าส่งเสียงดังวิงวิง และโคจรหมุนวนไปรอบเขตอาคมด้านนอกที่พัก เมื่อเห็นเช่นนี้ หลิ่วหมิงก็ใช้มือข้างหนึ่งดึงดูดแสงสีเขียวนั้นให้เข้ามาอยู่ในมือ จากนั้นก็นำไปวางไว้บนหน้าผากและตรวจดูอย่างระมัดระวัง ดูเหมือนการเดินทางสู่แดนลับในที่สุดก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว หลังจากนั้นอีกครู่ใหญ่ หลิ่วหมิงก็เอามือลูบคางและกล่าวพึมพำกับตัวเอง จากนั้นหลิ่วหมิงก็ลุกขึ้นยืนและเดินไปที่ห้องข้าง ในห้องข้างขณะนี้ เซี่ยเอ๋อกำลังนั่งขัดสมาธิ โดยมีร่างทำแมงป่องยักษ์สีทองที่ดูสมจริงราวกับมีชีวิตตัวหนึ่งกำลังลอยอยู่เหนือศีรษะของนาง เมื่อเห็นหลิ่วหมิงเดินเข้ามา ทั่วร่างของเซี่ยเอ๋อก็เปล่งประกายแสงสีทองวาบขึ้น ร่างทำสีทองพลันแปรเปลี่ยนเป็นรัศมีสีทอง ชั่วพริบตาก็แทรกหายเข้าไปในจุดเทียนหลิงตรงกลางกระหม่อมอย่างไร้ร่องรอย หลังจากนั้นไม่นาน ร่างของเซี่ยเอ๋อพลันสั่นไหว และมาปรากฏตัวขึ้นที่ข้างกายของหลิ่วหมิง ดูเหมือนว่าระดับการบำเพ็ญเพียรของเจ้าในตอนนี้มั่นคงมีเสถียรภาพโดยสมบูรณ์แล้ว เมื่อเห็นเช่นนี้หลิ่วหมิงจึงกล่าวและยิ้มเล็กน้อย เป็นเพราะมีสภาพแวดล้อมการบำเพ็ญเพียรที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ เซี่ยเอ๋อจึงฝึกฝนได้อย่างรวดเร็วเพียงนี้ เมื่อได้ยินเช่นนี้เซี่ยเอ๋อก็กล่าวพร้อมกับกลอกตาคู่งาม ตอนนี้แดนลับมายาสวรรค์กำลังจะเปิดออกแล้ว เจ้าก็ติดตามข้าไปด้วยเถิด หลังจากขบคิดอยู่ครู่หนึ่งหลิ่วหมิงจึงกล่าวอย่างเนิบช้า เจ้าขนายท่าน เซี่ยเอ๋อพยักหน้า ร่างพลันเคลื่อนไหวกลายร่างเป็นกระแสแสงสายหนึ่งพุ่งหายเข้าไปในน้ำเต้าที่เอวของหลิ่วหมิง บนท้องฟ้าเหนือจวนตระกูลชิง ร่างของหลิ่วหมิงปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยยืนเอามือไพล่หลังอยู่กลางอากาศ พลางชี้นิ้วแตะตรงกลางหว่างคิ้วของตนเอง ปราณรับรู้แผ่กระจายออกไปครอบคลุมจวนทั้งหมดไว้ในพริบตา ทั่วทั้งจวนในเวลานี้ เห็นได้ชัดว่าอยู่ในสภาวะเฝ้าระวัง โดยมีศิษย์ตระกูลชิงในชุดเกราะสีเขียวหลายกลุ่มเดินลาดตระเวนตรวจตราอยู่ทั่วทุกแห่ง นอกจากนี้ในอาณาเขตของจวน ยังสามารถสัมผัสได้อย่างเลือนรางถึงคลื่นผันผวนของเขตอาคมต้องห้ามจำนวนมาก เห็นได้ชัดว่าเขตอาคมต้องห้ามบางส่วนที่อำพรางไว้ในยามปกติ ในเวลานี้ได้เปิดใช้งานออกมาทั้งหมดแล้ว เรื่องนี้ก็ไม่น่าประหลาดใจแต่อย่างใด ต้องรู้ว่าการเดินทางไปยังแดนลับมายาสวรรค์ในครั้งนี้ ไม่เพียงแต่เป็นพิธีการอันยิ่งใหญ่ในการเลือกประมุขตระกูลชิงเท่านั้น แต่ยังมีผู้อาวุโสระดับดาราพยากรณ์สี่คนที่ต้องเข้าไปในแดนลับพร้อมกันอีกด้วย จึงเป็นเรื่องหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่อาจมีคนต้องการฉวยโอกาสจากสถานการณ์นี้ แน่นอนว่าจึงจำเป็นต้องเฝ้าระวังป้องกันเอาไว้ก่อน หลังจากผ่านไปหนึ่งก้านธูป เมื่อหลิ่วหมิงเข้าไปในห้องโถงของพระราชวังชิงหลวน จึงพบว่าในห้องโถงล้วนเต็มไปด้วยคนของตระกูลชิงที่มารวมตัวกันเรียบร้อยแล้ว สี่คนที่เป็นผู้นำ ก็คือชิงฉงประมุขตระกูลชิง ชิงซงจือชิงซางและชิงกู่บุรุษศีรษะโล้น ส่วนคนที่เหลือนอกจากประมุขห้องโถงที่อยู่ในระดับแก่นแท้ส่วนหนึ่งแล้ว ที่เหลือก็เป็นเพียงสมาชิกหลักบางส่วนที่อยู่ในระดับผลึก ทุกคนล้วนมีท่าทางเหมือนเตรียมพร้อมต่อสู้อยู่ตลอดเวลา เมื่อเห็นหลิ่วหมิงย่างเท้าเข้ามาในห้องโถง สายตาของทุกคนจึงจ้องมองมาโดยพร้อมเพรียงกัน ชิงฉงเลิกคิ้วขึ้นข้างหนึ่งพลันกล่าวเสียงดังกังวาน เอาล่ะ ในเมื่อผู้อาวุโสทั้งสี่ท่านล้วนมาถึงตามกำหนดแล้ว อีกสักครู่ข้าจะเปิดแดนลับ ส่วนคนที่เหลือก็ต้องเฝ้าระวังป้องกันอย่างเต็มที่อย่าได้ประมาทอย่างเด็ดขาด จากนั้นชิงฉงก็โบกมือด้วยสีหน้าเคร่งขรึมจริงจัง ประมุขห้องโถงแต่ละคนที่นั่งอยู่ในที่นั้นต่างโค้งคำนับ และนำผู้ใต้บังคับบัญชาของแต่ละคนออกจากห้องโถงไปอย่างเป็นระเบียบ ท่านประมุขตระกูล ในเมื่อสหายนักพรตหลิวมาถึงแล้วก็เปิดแดนลับโดยเร็วที่สุดเถิด ชิงซงจือราวกับรอคอยจนค่อนข้างหงุดหงิดแล้ว หลังจากใช้หางตาเหลือบมองหลิ่วหมิงแวบหนึ่งแล้วก็หันศีรษะไปกล่าวกับชิงฉง ดูเหมือนผู้อาวุโสชิงซงจือคล้ายกับมีความมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จในการเดินทางครั้งนี้ เมื่อชิงกู่ได้ยินเช่นนี้ ก็เหลือบมองชิงซงจือและกล่าวด้วยรอยยิ้มเล็กน้อย เฮ้อเฮ้อ เพื่อการเดินทางครั้งนี้ ผู้อาวุโสชิงกู่ก็ดูเหมือนเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีหลายปีแล้ว เมื่อถึงเวลาก็อย่าทำให้ข้าผิดหวังเล่า ชิงซงจือกล่าวอย่างไม่ใส่ใจ เอาล่ะเรื่องไม่ควรล่าช้าทุกคนตามข้ามาเถิด ชิงชงกล่าวและลุกขึ้นยืนทันที จากนั้นจึงหันศีรษะไปโค้งคำนับสามครั้งติดต่อกัน ให้กับภาพวาดด้านหลังที่นั่งหลักด้วยสีหน้าท่าทางเคารพนอบน้อม จากนั้นชิงชงก็ยืดตัวตรงและหยิบแผ่นป้ายสีเขียวแวววาวชิ้นหนึ่งออกมา หลังจากไล่เวทเข้าไปในป้ายแล้ว ประกายแสงสีเขียวสายหนึ่งก็พุ่งออกมาจากป้ายและตกลงไปบนภาพวาด ได้ยินเสียงดังกึกก้อง พื้นผิวของภาพวาดพลันพร่ามัวและเริ่มบิดเบี้ยวผันผวนขึ้นมา จากนั้นก็กลายเป็นช่องทางแสงสีเขียวที่ลึกลับไม่อาจหยั่งถึงเส้นหนึ่ง ชิงชงหันกลับไปมองคนทั้งสี่คราหนึ่ง จากนั้นก็พุ่งร่างเข้าไปในช่องทางนั้น และหายไปอย่างไร้ร่องรอยในพริบตา เมื่อเห็นเช่นนี้ แน่นอนว่าหลิ่วหมิงและผู้อาวุโสอีกสามคนย่อมไม่กล้าชักช้า รีบกระโจนเข้าไปในช่องทางนั้นทีละคนและติดตามไปอย่างกระชั้นชิด จบตอน ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนสำคัญ หากมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถแจ้งมาได้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ